สวัสดีครับญาติมิตรพี่น้องทั้งหลายครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ ทีมสี่กุมาร ก็จะลาออกจากการเป็นรัฐมนตรี คือตำแหน่งในทางการบริหารประเทศในเวลา แปดนาฬิกาวันนี้นะฮะ ทางสี่กุมารก็จะมีทั้งคุณอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน คุณสุวิทย์เมสินทรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา คุณกอบศักดิ์ภูตระกูล อันนี้เป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ทั้งสี่คนวันนี้นัดเจอพร้อมกันที่ทำเนียบรัฐบาลเวลา แปดโมงเช้า เพื่อยื่นหนังสือลาออกจาก ตำแหน่ง ทางการเมือง โดยจะยื่นผ่านทางเลขาธิการนายกรัฐมนตรี หลังจากนั้นทั้งสี่คนก็จะร่วมกันแถลงข่าวเปิดเปิดใจ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่า อนาคตของสี่กุมารจะเดินไปในทิศทางไหน ก่อนหน้านี้ผมก็เคยบอกไปแล้วถึงทิศทางของ สี่กุมารว่าจะมีทางเลือกอะไรบ้าง ทางเลือกแรกก่อนหน้านี้คือผมบอกว่าต้องลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ตอนนั้นยังไม่ลาออกแล้วสุดท้ายก็คือลาออก ทางเลือกที่สองก็คือ ลาออกจากการเป็นรัฐมนตรี แล้วก็ดึงมาเกือบเดือน แล้วสุดท้ายก็ ทั้งสี่คนก็ลาออกจากการเป็น รัฐมนตรีและตำแหน่งทางการเมือง ทางเลือกที่สาม ก็คือ ตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมาในอนาคตเพื่อที่จะเดินไปในทิศทางที่ ตัวเองต้องการตัวเองวางไว้ หรืออาจจะหาพรรคการเมือง ใดพรรคการเมืองหนึ่งสังกัด ในทิศทางแนวทางที่เดินไปด้วยกันได้ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเล็กๆในหนังสือพิมพ์มติชน และเว็บไซต์ของไทย พี บี เอส ว่า คุณสนธิรัตน์ จะไปร่วมงานทางการเมืองกับพรรคกล้า พรรคกล้าที่มีคุณกรณ์จาติกวานิช เป็นหัวหน้าพรรค แต่หลังจากนั้น คุณสนธิรัตน์ก็ปฏิเสธว่าข่าวนี้ไม่จริงนะ ข่าวนี้ไม่เป็นความจริงซึ่งผมก็จะได้ว่าในช่วงเวลานั้น คุณสนธิรัตน์ก็ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่ ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่จึงยังไม่ กล้าพูดหรือพูดไม่ได้ในทางการเมืองว่าเออเราจะไปสังกัดพรรคกล้านะ แต่ว่าวันนี้ต้องจับตามองว่า ทั้งสี่คนจะมีทิศทางแนวทางทางการเมืองที่จะ เดินต่อไปในวันข้างหน้าอย่างไรจะตั้งพรรคการเมืองใหม่ไหมหรือว่า จะไปหาพรรคใดพรรคหนึ่งสังกัดตามที่ว่า อีกแนวทางหนึ่งเป็นแนวทางที่สี่ก็คือการล้างมือในอ่างทองคำ ก็คือเลิกเล่นการเมือง เลิกเล่นการเมืองแล้วก็ไปสู่ ฐานเดิมที่เคยทำอยู่ก็คือการไปทำงานที่ มูลนิธิสัมมาชีพ มูลนิธิสัมมาชีพซึ่งคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์และคณะนี่ร่วมกันตั้งขึ้นมาแล้วก็ ทำงานอยู่ในชุมชนเวลานี้มูลนิธินี้ก็ยังขับเคลื่อนงานในชุมชนอยู่ นี่คือสี่แนวทางที่ผมคาดการณ์ว่า สี่กุมารต้องเลือกทางใดทางหนึ่งแน่นอน และที่เลือกแล้วก็คือลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ และที่เลือกแล้ววันนี้ก็คือลาออกจากการเป็นรัฐมนตรี แต่ว่าอีกสองแนวทางก็คือว่าลาออกแล้วจะไปสังกัดพรรคการเมืองไหน ตั้งพรรคขึ้นมาเอง หรือจะเลิกราทางการเมืองอันนี้ต้องติดตามวันนี้ อีกไม่กี่นาทีก็จะรู้ผลแล้วนะ ส่วนคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เฮียกวงเนี่ยนะฮะ เฮียกวงเข้าใจว่า จะ ล้างราจากการเมืองเพราะว่าได้คุยกับนายกรัฐมนตรีแล้วว่า ต้องการที่จะพักผ่อน ไปดูแลสุขภาพร่างกายที่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ขอร้องว่าถึงแม้ว่าจะออกไปจาก ตำแหน่งในรัฐบาลแล้วก็ขอให้อยู่เบื้องหลัง ให้อยู่ช่วยงานเบื้องหลัง แต่ว่านี่คือแรงกดดันอีก เรื่องหนึ่งที่ทำให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยอาจจะต้องยุ่งยากลำบากใจ ยุ่งยากลำบากใจในการที่จะเดินไปข้างหน้าว่า จะหาใครมาร่วมรัฐบาลมาฟื้นฟูประเทศที่กำลังเจอวิกฤตอยู่เวลานี้ วิกฤตวิกฤตทั้งเกิดจากการที่เศรษฐกิจมันย่ำแย่ วิกฤตอันเกิดจากโควิดด้วย หาคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไม่ใช่เรื่องง่าย หาคนที่จะมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่จะมาช่วยงานนายกรัฐมนตรีทางด้านเศรษฐกิจก็ไม่ใช่ง่าย แต่เข้าใจว่ามีการคุยกันในระดับหนึ่ง มีการทาบทามหลายคนให้มาช่วยงานแต่ว่าสัญญาณในการตอบรับก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่ค่อยมี เพิ่งจะมีก็เมื่อวาน เมื่อวานเหมือนกับว่ามีสัญญาณว่าคุณปรีดีดาวฉาย จะตอบรับในการเข้ามาร่วมรัฐบาลแต่ตอบรับเข้ามาในฐานะ รองนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย ก็ยังไม่แน่ใจ แล้วอีกคนหนึ่งที่คิดว่าน่าจะ ตอบรับเข้ามาร่วมด้วย ก็คือคือคุณทศพร สิริสัมพันธ์ เลขาสภาพัฒน์ อันนี้อีกคนหนึ่งน่าจะเข้ามาร่วมซึ่งสองคนนี้ ไม่คุณทศพรก็คุณปรีดีดาวฉายต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วสองคนนี้ สลับกันได้ระหว่างรองนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แต่ทั้งหมดนี้ผมไม่อยากให้มองข้าม คุณ ผู้ว่าผู้ว่าแบงค์ชาติคนปัจจุบัน คุณวิรไทย สันติประภพซึ่งจะพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าแบงค์ชาติ ก็เวลานี้ อยู่ระหว่างการสรรหาผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่แล้วก็มีการปิดสมัครไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อได้ผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่ คุณวิรไทยก็ต้องพ้นจากตำแหน่ง ผู้ว่าแบงค์ชาติ คุณวิรไทยก็ถือว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งของประเทศนี้ ทำงานทางด้านเศรษฐกิจมายาวนาน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ อายุก็ยังไม่เยอะ ก็ให้จับตาว่าสามคนนี้ จะต้องเข้าสองในสามเนี่ยต้องร่วมในรัฐบาล เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หรือรองนายกรัฐมนตรี ส่วน อีกตำแหน่งหนึ่งซึ่งก็ มีการวิ่งกันไม่น้อย ก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน กระทรวงเล็กๆนะไม่ใช่กระทรวงใหญ่มีงบประมาณในการใช้ บริหารจัดการแค่ สองพันแปดร้อย ล้าน เมื่อคุณสนธิรัตน์ลุกขึ้นไปจากตรงนี้ก็ทำให้เก้าอี้ตรงนี้ว่างแน่นอนว่าจะต้องหาคนใหม่เข้ามา คนที่มีชื่อว่าจะเข้ามาในช่วงนี้ และก็ค่อนข้างจะ แรง ก็คือคุณไพรินทร์ชูโชติช่วง ชูโชติช่วงถาวร ก็มีชื่อว่าน่าจะเข้ามาเสียบตรงกลางตรงกลางระหว่างความขัดแย้ง ที่ก่อนหน้านี้มีชื่อของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอยากจะเข้ามานั่งกระทรวงพลังงาน คุณสนธิรัตน์ก็ยังนั่งขวางอยู่นะ หรือ ยังมีชื่อของ คุณสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็หวังว่าจะเข้ามาที่กระทรวงนี้เหมือนกันเพราะว่าเขาเสียสละ ตำแหน่งเลขาธิการพรรค ให้กับพรรคพวกไปแล้วเพราะเขาก็ควรที่จะได้รับการตอบแทนบ้าง ด้วยการไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน แต่ว่าก็มีชื่อของคุณสุริยะจึงรุ่งรุ่งเรืองกิจ อยู่ด้วยเหมือนกันว่าจะไปนั่งกระทรวงพลังงาน คุณสุริยะก็อ้างว่าเออเขาก็ เป็นเงื่อนไขเป็นสัญญาที่ตกลงกันว่า กลุ่มสามมิตรจะสนับสนุนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นเลขเป็นหัวหน้าพรรค เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะตอบแทนเขาในสิ่งที่เขาต้องการในสิ่งที่เขาอยากจะได้ วันนี้ก็มีสามคน ที่เข้าสู่วิน ชิงดำในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน แต่เพื่อลดปัญหาความขัดแย้งผมเข้าใจว่านายกรัฐมนตรีน่าจะเลือกคุณไพรินทร์ ชูโชติ ถาวร เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน แล้วก็เป็นคนที่เรื่องเรื่องพลังงานอย่างดีเพราะว่าเคยนั่งอยู่ที่ปตท.ยาวนานจนเป็นใหญ่เป็นโต นะฮะ แต่ว่า เรื่องเหล่านี้มันบางทีนายกรัฐมนตรีก็หนักใจนายกรัฐมนตรีคุยกับทางคุณสมคิดเมื่อวานนี้ก็บอกว่ามีความจำเป็นที่ต้องปรับทีมเศรษฐกิจ มันเป็นเหตุผลทางการเมืองเรื่องบางเรื่องไม่ใช่ว่าเหมาะสม มันเป็นเหตุผลทางการเมือง นะฮะ เหตุผลทางการเมืองเพื่อที่จะ จัดให้เกิดสมดุลทางอำนาจ อำนาจในการที่จะเข้ามาแบ่งปันจัดสรรผลประโยชน์ นี่คือคร่าวๆนะครับอีกไม่กี่นาที คุณ สี่กุมารก็จะ ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่ง
เจ๊มาเต็มสี่
รัฐมนตรี
เต็มสี่ตำสอง
และตำแหน่งทางการเมืองที่ทั้งสี่ท่านนั่งอยู่
ตัวใหญ่หนึ่ง ตัวเล็กหนึ่ง
รวมทั้งคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมของสี่ยอดกุมารด้วย
โคนบัวสอง
มีเหตุมีผลอย่างไรในการที่จะในการลาออก
จ๊อกสองถั่วสาม นมหนึ่ง
และอนาคตทางการเมืองของกลุ่มสี่กุมารเป็นอย่างไรเดี๋ยว
มันยี่สิบ ชีสเหนียวอย่างละห้า
จะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ